ครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดที่จังหวัดสกลนครกันต่อครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เปิดโครงการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ภายใต้ชื่อชุมชนล้อมรัก ตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และการขยายผลพื้นที่ต้นแบบสกลนครโมเดล ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไคลบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนภายใต้ชื่อชุมชนล้อมรักนะครับอำเภอเมืองสกลนคร ณ องค์การบริหารส่วนตำบล ทั่วยางอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีนายเอกภพโสพล ปลัดจังหวัดสกลนคร นางสาวจิราพรเบิกบานดี นายอำเภอเมืองสกลนคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยทั่วยาง หัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ ทหาร กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำ อสม ชุดปฏิบัติการประจำตำบลและหมู่บ้านเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งอำเภอเมืองสกลนครนะครับ ถือเป็นพื้นที่เป้าหมายอันดับแรกของจังหวัด
ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองสกลนคร ได้บูรณาการความร่วมมือจัดทำแผนปฏิบัติการคัดกรองหรือว่า Re-X-ray นะคะ ให้ครบทั้ง 16 ตำบล 173 หมู่บ้าน 52 ชุมชนระยะเข้มข้น ในวันนี้ได้เลือกตำบลห้วยยางเป็นตำบลนำร่อง ในการขับเคลื่อนการบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนหรือว่า CBTX นะคะ ชุมชนล้อมรัก กลุ่มผู้ป่วยสีเขียวจำนวน 118 ราย ในการดำเนินการได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการในพื้นที่ ทั้งนี้เป้าหมายของโครงการ CBTX ชุมชนล้อมรัก มุ่งหวังสร้างต้นแบบการแก้ปัญหายาเสพติด ที่ใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อช่วยผู้ป่วย ฟื้นฟูตนเอง แล้วก็กลับเข้าสู่สังคมได้อย่างมั่นคง พร้อมกับต่อยอดโมเดลนี้ไปสู่พื้นที่อื่น ๆ เพื่อสร้างชุมชนปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ